ขอบคุณนะครับทุกการติดตามและก็ขอบคุณนะครับทุก การถูกใจนะครับ ทุ่งนาแม่บัวกินลมชมวิวจิบกาแฟแลหวันที่เทพานะครับ วันนี้เนี่ยแอดนะครับก็จะพาทุกคนนะครับมาดู TimeLape นะครับว่าช่วงเวลาของพระอาทิตย์ตกนะครับ ไปดูกันนะครับว่า จังหวะที่พระอาทิตย์ตกนะครับ และก็รวมกับ ต้นเนียนนะครับวิวของต้นเนียนแล้ว ภาพที่ออกมาจะเป็นอย่างไรนะครับ ไปชมกันเลยนะครับ ซึ่งสำหรับผมเองนะครับก็ แค่เห็นนะครับทุกคนนะแม่ค้าพ่อค้านะครับขายของได้ ผมก็ดีใจแล้วนะครับ ก็แค่นี้แหละครับ ก็เปลี่ยนจากทุ่งนานะครับที่เคย อ้างว้างนะครับ ที่เคยว่างเปล่า เปลี่ยนให้ เปลี่ยนให้มีพลัง เปลี่ยนให้มีค่านะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านทุกคนนะครับที่มาแต่งเติมสีสัน นำให้กับทุ่งนาแม่บัว แล้วเจอกันครับ